นี่ ถึงปลาใหญ่จิกตีนจิกตีนจิกตีน
ออกเร็ว
เฮ้ย
ออกเร็ว
บ่
น้องเหี่ยวะ
ปีนออกบ่
เออ
อยู่ไหนเจ้าดึงบ่
บ่บ่
ตึกอยู่ตึกอยู่
อันนี้คายเลยเลย
ตึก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 เขาหมุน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 
บนเรือบนเรืออย่ามาหมุนบนเรือ
เฮ้ยตึกอยู่ตึกอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เตรียมเฮียซ่อนแน่ เตรียมเฮ้ยตัวนี้ละดิเฮ้ย ว่าเฮียสองบาท โอ้
มันเนาะ เอาขึ้นมา เน็ต
เออ
เน็ต
เอา
มาเมือง
เอ่อคนมานนะนะครับ
คนใหม่
เออคนก็ผมก็ผมมานนะครับอ๋อ นี่
แม่นหัวจิกจิก
อืม แม่น โอ้
หมวกหมวกเอาหมวกเด้อ เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่องเอ้
บาทแรกแห้งมัน
มันสิออกไปเลยเด้อ
เสียอุ้ย
ฮะ
โอ้ โอ้ได้การได้การ คือตึกตึกแท้วะไอ้ข้าคือตึกตึกแท้วะ อ๋อ เออ โอ้ย มานเกิน
แล้วบอกบอกเอาอีกเยอะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะนอนๆ อุ้ย ปลาบูก็สอง ปลาขาวอีกโอ้ยเน็ตขึ้นซะไอ้หวานทั้งโคกผู้เดียวได้นี่ นี่ครับ เบิ่งผลงานกินเที่ยงครับพี่น้องเบิ่ง เที่ยวเที่ยวออกเลยปลานะเที่ยวออกจากแง่งเลย
ตอนแรกกินยัง
กินลาเป็ดเป็ด <laughs> อู้
ตอนแรกไปกินเหล้า
สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ วันนี้พาพี่พาน้องครับผมออกมาหาอยู่หากินอยู่ทงไห่ทงหน้าครับผมครับ ก็เป็นวันหยุดครับว่างเว้นจากการทำงานครับผมนี่ครับ พากันคนครัวลงมาเลยล่ะกับเซฟคาน กับตูเซียนครับสามคนครับผม น้องๆอาจจะตามมาที่หลังครับเดี๋ยวส่วนกันละแต่เมื่อคืนนี้ครับผมนี่ครับ เป็นเครื่องครัวเฮากับครบครับอันนี้รถออกกองได้นี่รถออกกองคันใหม่ <laughs> เขาเจ้าออกรถตู้เขาออกซาเล้งอ่ะ <laughs> นี่ครับนี่อันนี้รถออกกองเซฟคานครับผมล้อพ่วงเดี๋ยวขอโทษที่ครับเครื่องครบผมนะมีฮอตเคียงปอ มาหลักป่าสะผู้ใหญ่บ้านครับผม <laughs>
โอ้ยน้ำตื้นๆนี่
บ่ โอ้แก่เลยเนาะ
เออเท่เลยนี่
บ่แต่ว่าเราต้องดักแฮไว้อยู่นี่
โอ้ย ตื้นหนึ่งถือว่าสิลึก
แม่นบ่อยู่กลางเนี่ยซะ บ่
เข้าข้างกัน
<laughs> โอ้ถ่ายว่าท่านเสียวคานปีน เชียวเชียวไปไหม
ไม่เฮีย
โอ้เดี๋ยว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 ลงไปเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเสียวคานพ่ออีกแล้วครับผม บอกแล้วมันลงไปเสยอยู่ในแฮเลยนี่
เห็นว่าเขาจิกไปจิก
อืม แม่ โอ้
โอ้ยหมวกหมวกเอาหมวกเด้อ เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่องเอ้
บาทแรกแห้งหวาน
นี่
นี่บ่ครับ บ่บ่ฟ้าวแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปไปน้ำแห้งแล้วขึ้นขึ้น เที่ยวฮือแฮนะแม่
เดี๋ยวฟ้าวไว้ก่อน
ไหนคือไปถ่ายรูปก่อนคือไปถ่ายรูปก่อนเขา
เฮ้นั่นนี่เฮ้
เออเออ
ตัวเล็กให้หน่อย
บฟาวแล้วครับผมมือนี้เขา
อย่างน้อยๆตัวบะโคแล้วมื้อนี้เนาะ
อย่างน้อยหน่อยตัวประคอแล้วโอ้เชียวคานเฝ้าโดดขึ้นขนาดโลนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้าเอากล้องมาถ่ายรูปก่อนแม่โอ้โห โอ้ ใส่เมาอยู่ตัวนี้ โอ้
เสียบสอดไปแล้วพอดีเลย
เบย
ปิ้งแล้วประกอบตอนนั้นเสียวเนาะ
ว้าย ได้การ
อย่าลืมมาผ้าเด้อนี่
เออเออ
เฮียยังไม่ได้ออกไปงมอยู่เฮีย
ลงไป
ปลาก้อยเขาได้ตัวหนึ่งแล้ว
อย่าปล่อยนะครับ
<laughs> เขายังได้แต่ปลาต้มได้ตอนนี้
ปลาเผาครับ มองนี่เลิกอยู่บ่วะผมนี่ยังไม่ได้ลองมือ
จักคือเป็นฟองๆดีแท้
หัว นั่นดิปลายังเที่ยว บ่
ออกบ่
ก็ผ้าดิ
ไอ้ออกมาแล้วอยู่กระสอบพี่ ลากแหครับ เที่ยวไล่ปลาออกให้คุ้ม ทางทางลงใต้ เอาไม้ทางทางลงมันกัดออกแล้ว
เพิ่งย่างไม่ต้องเนาะอย่าเพิ่งไปไหม
ฮะ เนี่ย
เออปิ้งสักก่อน
นี่ครับเล่นแหห่างเลย นี่กัดดางลากครับ ปอฮักทางทางลงทางใต้ก็ได้เชียว
บอกว่าสิกะมากหมดเลยเด้อ
<laughs> มั่งเลยวะ ฮึไม่ยังตาม เจ้าดึงแหวะ ปลาคอวะ
อืม
รุดเลยไปปะ
บ่
เฮียห้องบักห่างเลย
แหเขาบอกห่างเลย
รุดจ้ะ
คันบ่ใส่อันที่เฮาได้รุ่นแรกอะ <laughs> จังได้ก็รุ่น
ปลาเค็งข่อยยังรุดน้องนี่
อืม
คอบ่ใหญ่ ตัวซีก็ตัวได้ตัวเสีย
โอ้โหปลาสูตร โอ้เต้นดีเดียววะ
ยังรุดออกอยู่ดอก
ข่อยสิได้เอาแหน้อยจอบบ่อนเอาปลาสูตรได้นี่ เขาบอกบ่ได้ก้อยไอ้นี่
ไล่ตัวแรกอยู่ จักซูซีกันก็บ่จักดอก
พี่ข้านเจอปลาคอครับเมื่อกี้นี่
เหยียบไม่ได้
มันเพื่ออยู่น้ำใบไม้วะ
เออ
อืม
ขึ้นไปขึ้นมาแต่นี่แหละเอาไปซื้อดอก
อืม
ขี้ตมมันเลิกน้ำมันเลยไปสะสะดวก โอ้ เซฟคานออกมาแล้วอีกตัวหนึ่งครับผม ปลาสกาง
สกา
ก้อยครับได้ก้อยแล้ว เหยียบพ่อน้ำเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่งโบท่าน นี่นี่ไอ้คานพอแล้ว
ตายยัง
ในตีนนี่ปลาสกางปลาสกาง
ใจกัน
ไปบรรยากาศ
เฮ้ยเชียว นี่
ปลาก้อยเขาวันนี้
เออในตีนข่อยละเออเออ ปะ
ไป
โอเค เฮ้ยได้ก้อยแล้วเว้ย
เดี๋ยวเหียปลาน้อยเนาะ
อ๋อ
ก็ต่ำเขาก็จะว่าเอาไว้ก่อนก่อนนี่เฮ็ดหัวไว้ก่อน
โอ้ได้ปลาสกางก้อย โอเคได้การแล้วครับ
โอ้ตายแล้วบ่
โบดแล้วมื้อนี้ฮะบาทแรกก็มาเลยอ่ะ
คอยต่ำ
คนมันมาน่ะนะเนาะตุเซียนเนาะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวอยากคุยด้วยฮะแต่ขอคุยแน่วันนี้
ต่อก่อน
ต่อก่อนอีก นี่ว่าองค์เน็ตมันอยู่ทีมอุ้ยเลยเชี่ยวเอ้ยมัน อยู่กับตัวเต็งเลยเชี่ยว เน็ตนะ
เดี๋ยวมันต่ำอยู่ไหนตัวนึง
ตัวเดียวหั่นล่ะ
ตีออกเว้ยมันซ่า ลูกพ่อเจ้าจู คือมันหามันสิออกไปเลย
เสียอุ้ย
ปึด
โอ้
ปึดเลย
โอ้ได้การได้การ น้ำแห้งแล้ววันนี้ปลาคอใหญ่ขึ้นแล้ว
ส่องไปให้พอสุนะส่องเผื่อ
เป็นไหนคอยนะ
เบ้ย
มองมองกัน
เขาไปไปป้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือสักก่อนเนี่ยมันลอดแห่เลยนี่
ฮะ
อืม
แค่นี้ลอดแห่เนี่ย
บ่
เนี่ย น่าดี
มัน
ได้คือ
อ่าโซโพไอ้โป้งแล้วมันต่ำอยู่แม่นบ่
มันตามอีหลีจอยเนาะ
อืม
มันยดใส่ขาเนาะ แต่มันยดส้นขาเนาะใช่ไหมเนาะ
ระวังระวัง โอ้ นี่
ฮะ
จึงไว้ก่อนดูอุ้ยอุ้ยจึงไว้ก่อนดู
ต่ำขาอีเนาะ
โอ้ เออ
จับปลามือเดียวมันถึง
โอเคครับผมไป โอ้ปลาคอใหญ่สามตัวเลยนี่
ไปครับ
ฮะออกบ่
กระสุนบ่นอกบ่เลยใน ได้บ่
ยังอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาเด้ออย่าเผาเด้อ
บ่ได้แล้วขอบ่ประสูตรไปได้ก็ได้เออเอา
บ่โอ้
ย่านประโคสะดวก
ยังบ่คอ
อย่ามันไปปะ
โอ้
ปลาเสือ
ปลาขาวปลาขาว
ปลามาเท่าซักมันครบมันนี่
ปลาสูด แม่นบ่
ไปไทยปลา
อืม
เพียน ไปไทยเลย
เอา รอดเล็ดรอดมาให้ตัวหนึ่ง
คือว่ามัดนี่
ผู้ใดเก็บปลา
ฮะ
ปุ้ง
โอ้โห เอานี่
บ่บ่ได้แล้ว
เกือบได้งมใหม่ เกือบได้งมใหม่
เกือบได้งมใหม่
มาทางในนี่แหละ
มันย่านแต่มันหมุดตมแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ใบไม้ กำมาเบิ่งน้ำใบไม้
โอ้คนหาคนเหมือนสิไปใส่เนาะ
หกพู้นแหล้ว
เดี๋ยวมันก็บ้วนเลยเนาะ
เพื่อขึ้นบ่
มันบ่ปีนตีนแหออกบ่
ยันแต่มันรุดแห
อืม
มันรุดแห
คือบอกตัวเมื่อกี้มันต่ำอีนี้ต่ำขาเนาะตัวเลยจังวะต่ำ
เออ
มื้อนี้บ่กินมื้อนี้
คือตึกตึกเถอะวะ
เอาไว้มันใหญ่กว่าจังวะ สามนิ้วไม่ใหญ่หรอก
คือตึกตึกเถอะวะ
คืออะไรเลย
คือตึกตึกเถอะวะไอ้ข้าคือตึกตึกเถอะวะ อ๋อ เออ โอ้ย
หากินง่าย
มานเกิน
บอกแล้วบอกบอกเอาอีกเขียว
ใช่ที่แหวะ
โอ้มานเกิน
ตัวสู้ยังไง
เออ เอ้ยของแท้เอ้ย ว่านแฮบ่แตกครับผม
หากินง่ายโพด
หากินง่ายโพดบ่หัวหน้า
ก็พอกินซ้ำนี้บ่
หากินพอสำนีบ่
บ้านแห่กับบ่เตียยังได้ปลาสิ
ถ้าค่อยว่านดูสั่นกันว่านั่นน่ะ
โน่น ยามเมื่อกี้นี่ ว่านได้ปลาใหญ่ลองเบิ่งอีกจักบาทกันนะนี่ แจนี่
มันบ่หนีเลยนะทีนี้อยู่ใส่ดิเลย
ปลา
มัดมัน
ปอ นี่ อ๋อห่างเป็นหลุมเว้ยอยู่นี่ สายสไลด์กระลุด ถึงปลาใหญ่จิกตีนจิกตีนจิกตีน
ออกเร็ว
เฮ้ย
ออกเร็ว
บ่
นอกแห่วะ
ปีนออกบ่
เออ
ปอ
ปีนออก
อุ้ยห้าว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 
เอาไว้ฮะ
บ่บ่ต้องพื้นข่อยสิห้าวเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้าวเลยห้าวเลยห้าวเลย
ออกแล้วเนี่ยตีนตีน มันอันนั่นนี่
ห้าว เออห้าวห้าวเลยข่อยสิห้าวเลย
โซ่อยู่เลย
เออ อยู่ไหนเจ้าดึงวะ
เหลือบนเหลือ
บ่บ่
ตึกอยู่ตึกอยู่
อันนี้คายเลยดึงเลย
ตึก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 เขาหมุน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 
บนเหลือบนเหลือมันหมุนบนเหลือ
เฮ้ยตึกอยู่ตึกอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เตรียมแฮซ่อนแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เตรียมแฮซ่อนแน่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยโต
ปล่อยปล่อยเลยอย่าอย่าฮื้อเด้ออย่าฮื้อเด้อ อย่าฮื้อเด้อ
โตบ่
บ่บ่ป๋าป๋า ป๋าป๋า
คือ ถ่ายไว้อยู่บ่
จับจับไว้เหรอบ่
ถ่ายไว้ จักแม่นตัวนี้บ่
ที่เหลืออยู่บ่
ปอ
โอ้คนหมานี่คนหมาเนาะ
โย แม่นบ่ไอ้ข้านแม่นบ่
จักแล้ว
แม่นแม่นบ่ตัวนี้
มันใช่สำเคียนทำเมียนเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยตัวนี้ละดิเฮ้ย ว่าเฮียสองบาท โอ้
คนหมานี่หมาเนาะ เอาคนหมา
เน็ต
เออ
เน็ต
เอา
มาเมือง
เอ่อคนมานนะนะครับ
คนหมา
เอ
หมา
อคนก็ผมก็ผมหมานนะครับอ๋อ
แสดงว่ายังยังมีอีกนี่
เอานี่ที่ให้ให้จับให้จับให้จับ
โอ้ยง่ายต้องเอา
โง่ โง่ บักโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวรุดได้คนหนาเอ้ย
ปลาน้อยบ่เอาละ
เอานั่นมาเอาดังมาใส่
ง่าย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 ดังวะ
เอาน้ำมาใส่ให้เอา
ใหญ่ใหญ่เว้ย
ง่ายดังอุ้ยง่ายดัง
ใหญ่แขนมาเลย
ที่ม้วนแหก
ดังเลยไม่เฮีย
ที่ม้วนแหเด้อนี่
เอากันดีมากันดีมาเลย กันเลยไง
บอแล้วฟาดนะกูบอแล้ว
กันเอากันดีไหมกันดีไหม
อุ้ยอุ้ยบอก
กันนี้ไหมกันนี้
ไปเอาไปสร้างดังซอยกูเนี้ยสุดแล้ว
บาทก่อนเด้อ
เจ้าบาทให้ฮะ
ขอลองหวานนี้จักบาทก่อนเด้อ มาอีกอยู่บ่ ดอกนี่
นี่เดี๋ยวเพิ่งแก้ได้หมองนั่นค่ะ ให้เราหกมาพูดกันเนาะ
เอาหยามพี่น้องเลยหยามหวานสองบาทได้ปลาสองตัว
พูนพูนพูนไปแจ้ห่มพูน
ใจเย็นน้ำมันเลิก นี่
วานเฮกับเตียงยังได้ปลาเนาะ
ปลาตาบอด
มีคักเลยว่ะ
คนมันฝีมือนะอย่าเกิน
ว่าเหี้ยว่าเตะ เฮ้ย โอ้ เงี้ยมึงเลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ รอบนี้มานบ่
นั่งซื้อปลากระเล่นหา
พวงเนาะปลาใช้มันตันเฉย
เมื่อเมื่อปะอินปะ คนนั่งซื้อปลายังเล่นหาเลย
เออมีคักว่ะ
โอ้
โอ้ ปลาตื่นแล้วปลาตื่นแล้ว
ลงไป
ไอ้คาดกระถือบาทแรกขึ้นกันเลย
แรกเลย
วานบาทแรกปุ๊บไฟอ่าขึ้น
ไฟออก
<laughs> อ้าวอย่างหน่อยเฮากับบาทแรกเหมือนกันนี่อ่ะ
ไม่ใช่บอกเธอเดียวนี่แหละ
เถื่อเดียวเด้อเราบอกค่ะสู้ยามาอีกผู้ใหญ่บอก ตอนแรกกับเรานัดไปกินน้ำเย็นตอนแรกกับไปน้ำกันในเด้อ
นั่นแหละมื่นห้องกับไปชาวเทนต่อเลยล่าเลย
ไอ้ค้านผ้าเด้
ตอนนี้
เอาเขามาช่องเด็ดครับ
เปื่อยอยู่ตีมันน่ะ
มันสิเป็นช่องแบบแคบๆของบ่อ เสียงอาจจะเบานิดหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้พากล้องมุดน้ำ
โอ้ใบใบไม้เต็มเบิด
พากล้องมุดน้ำมาเลยเมื่อกี้โอ้น้ำโคตรลึก
มันมีแต่ใบไม้
น้ำไผ่ด้วยมอง
กัน
น้ำไผ่น้ำไผ่
ไม่
ได้ปลาสกางกับปลาสูตรมาสองตัวปลาสูตรลุดมือ
ท่าน งั้นเอาแก้ไม่เปิด
โอ้ปลากำลังไข่เลย นี่ครับ เปิ่งอุ้ยมานบ่อุ้ย
ย้ายมาไม่
ตึกบ่อุ้ย
ไม่ประโยชน์นะ
เด้อู้ได้ฮอดปลา
ไม่
ปลากดพร้อมตัวหนึ่งตัวนี้
นี่
ปลาสะแงงโพ
โอ้ปลาอยู่นี่ ปลาหมกมากน้ำโขงนี่
อืม อ่า
ชูเลย นี่นี่
อืม
เอาชูมา อยู่ไปเที่ยว
เห็น
มันอยู่สองตัวอยู่ดิ
ออกแล้วตัวหนึ่ง
เออ มันแก้ไหม
ฮะ
ออกแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าแม่ตัวที่โดดบางเน็ต
มันเพิ่งเข่าวะตัวนั้นหาดิ
ตัวมันง่ายดีต่ำต่ำตึ๊บแล้ว
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะนอน
แค่ป่าอยู่ในน้ำ
ตึกตึกอยู่วะ
เจอนอนนอน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะนอนนอน <laughs> เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะนอนนอน <laughs> เป็นได้ล่ะเป็นได้ล่ะ <laughs> อยากอยากมานเกินนะ <laughs> อุ้ย ปลาบูกับสอง ปลาขาวอีกโอ้ยเน็ตขึ้นช้าไอ้หวานทั้งโคกผู้เดียวได้นี่ <laughs> อ๋อ
มันยึกยึกยึกอยู่เลยมันไพ่อ้ากับคุณ
อ๋อ อุ้ยโบดึงขึ้นเลยเฮ้ย
มันอยู่เครื่องบ่ มันเหยียบมันแห้ง
บ่แล้วมันอยู่ในไพ่แห่ได้เหรอนั้นมันดึง
จะคันบ่
ระวังแห่เลยนะ
ฮะว่านกวบเฮียเลยบ่นี่
จะดึงมาแล้ว
กลัวก็ยาได้เลยเนาะ
บ่ เออ
เอา
เออ
เอาห้าวแล้วดิ ยับเด้อ
มันก็งมยังบ่พอมันยังบ่เบา เขาเบาดึง
อุ้ยบ่ดึงขึ้นเลยเฮ้ย
ถ้าจะหยอกกันอยู่ทางผู้
สร้างอีก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครับผมการหว่านแหก็มาอาบน้ำบานนี้มานมานวันนี้ครับเบิ่งชมผลงาน
มานี่แล้ว
มาแล้วมานผู้เดียวเฮาว้า
มาคนเดียวเด้อพี่
นี่ครับหลังจาก หลังจากเรือกินข้าวเที่ยง แบ่งหุ้นแบ่งที่แล้วครับผมนี่มีปลาคอใหญ่อยู่โตหนึ่ง
แบ่งรุ่นแบ่งพี่แล้วครับเรืออยู่ซ้ำนี่แล้วพอ
เออเรืออยู่ตรงนี้ล่ะ
แบ่งแบ่งเวลากับแบ่งให้เพิ่นตัวเดียว
<laughs> เพื่อนเอาตัวเดียว
โอ้ยอย่าไปกินเยอะ
มันสีสลาดวะ